เฮียงข้างสนาม
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนครับวันนี้มาพบกับช่อง อีสานฮักบอลเช่นเคยนะครับ ถ้าเปิดประเด็นวันนี้ครับผี เสียวผู้ใดกันแท้ ตอนมีคนหนึ่งครับตอนนี้ที่ผีคิดว่าได้แล้วแน่นอน เอริคเทนฮากกันเองนะครับทำได้แน่ เป็นนิยามของคำกล่าวของท่านผีครับ มีคำกล่าวว่าเอริคเทนฮากนะครับสิทำได้แน่ครับผีจะต้องรุ่นสู้เส้นทางแชมป์ให้ได้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตัดสินใจแล้วว่าคนที่พวกเขาจะดึงมาคุมทีมเป็นกุนซือ แบบถาวรคนใหม่ นั่นก็คือครับเอริคเทนฮาก โดยพวกเขาครับทำการประเมินและข้อมูลรายละเอียดต่างๆครับมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว การเปิดเผยครับของเดอะซันครับสื่อข่าวอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกให้เอริคเทนฮากครับเทรนเนอร์อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับ เป็นตัวเลือก อันดับแรกที่พวกเขาจะดึงเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่หลังจากจบฤดูกาลนี้ครับ
MM88 ครับมีครบจบทุกอย่างครับบอลเต็งบอลเต็ดกลุ่ม VVP ให้เล่นถอนในสูงสุดมือละล้านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์จัดไปพี่น้อง